ท่านประธานจัดไป
ปกติมันมีสคริปต์ด้วยเหรอวะ
ประธานต้องไปยืน
ต้องมีเพลงเปล่าต้องมีเพลงเปล่าแตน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 
ไม่เรามีเพลงประจำไม่ใช่เหรอพี่
เพลง
พี่แกเข้าวง
เพลงชาติเหรอ
สวีเดน
ต้องเปิดแค่ทีเดียวด้วย
เออ ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยพี่ไกเดินเข้าวงเป็นไง
เข้าวงเว้ยวงบีบแล้ว
เข้าวงวงบีบ
วงบีบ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 
วงบีบวงบีบวงบีบ
เอ้ยมันใกล้ไหมเปล่า
อ่ะแล้วพี่พลอยไม่ขยับอ่ะ
วงบีบวงบีบ
แล้วทำไมต้องตี
ขาติดโคน
มานานแล้วมันเปลืองเมม
ไหนโคน
โอ้โหใช้เมมเลย
รีบเกิน
อัด100 วันไม่เป็นไร
โอ้คุณ
เดี๋ยวฟิล์มเต็มเร็วๆดิ
อะไรวะเนี่ย
หมอแม่งหนักกว่าอีกอ่ะ
มันจะยุคไหนวะเนี่ย
เอายัง
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมแล้ว
มา
ชื่อตัวเองก่อนออกมาแล้ว
ว่าหนูกินองุ่นรอแล้วเนี่ย
ใช่มันต้องเปิดชื่อตัวเองก่อน
โอเคได้
ถูกแล้ว
ไปครับทุกคนพร้อมยังครับ
อย่าขยับวงดิ
พร้อมไหมครับ
อย่าขยับ
พร้อมรอแล้วได้ครับ
โอ้โห
กินได้เสร็จก่อน
นำนำยำ
โอเคโอเคโอเค
4 3 2 1เอาละครับ hello สวัสดีด้วยนะครับอยู่ผมลักกี้เช่นเคยผม และวันนี้ผมเราอยู่กันใน Minecraft iSMP ครับผม เสียงไม่แตกอะ Amazing อะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Minecraft iSMP นะครับ ซึ่ง iSMP ก็ย่อมาจากคำว่าอะไรนะ Survival Multiplayer ใช่ไหมครับลุง
ใช่
ไม่ใช่กัน
โอ้ก็วันนี้เราอยู่กับกี่หนอเนี่ยหนึ่ง
หนึ่งครับฟิว
อุ้ยเจ็บ
3 4
นับปะไก่เชีย
6 7 8 9 10 10 12 คนนะผม
อ้าวก็ครบนี่
ใช่ไหมครับครบไหม
เฮ้ยมาครบสองคนครบ
อย่าเลิกนะอย่าเลิก
โอ้ย
ตอนแรกเราไม่ครบตอนนี้ครบแล้ว
เรามาแนะนำตัวรายคนกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่านี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ SMP ใหม่ของเราครับแนะนำตัวรายคนเลยครับเริ่มต้นที่ลุงแล้ว
ใครหาว
ไปครับลุงเริ่มเลยครับไล่ลุงไล่จากลุงไปเลยครับ
ไล่ลุง
ไล่ลุง
ไล่ไปแล้วบ๊ายบาย
กลับมากลับมา
ไล่ลุงวิ่งไล่ลุง
ใจเย็นนะ
อุ้ยเพลงไหม
ใช่ครับเทอมนี้ไม่มีปีกครับได้ตามนั้น ผมสตีฟ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเค อุ้ย
เอาต่อดิ
ตามผมเหรอครับโซลกาคุงครับ ตอนนี้ชื่อพงผิดครับ
อ้าว
ต่อดิ
รออะไรกัน
โอเคครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวกลับมาก่อน
สวัสดีครับ Kataru ครับ
ต่อดิ
สวัสดีค่ะ PloyiingPloy ค่ะ
อ้าว
ใจอะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มแล้วทำไมทุกคนต้องเงียบวะ
เอาตั้งใจฟังไง
ตั้งใจฟังไง
มีแล้ว
เอาต่อดิ
ต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกุจิไกหล่อเท่ บทกูบทกู เอาต่อดิ
ทำไมมันต้องแท็กต่อไปเรื่อย
มันต้องแท็กเลยตัว
ฟุกฟุกอย่าตบกูฟุกอย่าตบกู
ไม่ได้กัดหรืออะไรครับเนี่ยทำไมต้องแตกกันด้วย
ไอ้ฟ้ามึงกินนมอุ่นเหรอ เป็นอะไรกันเนี่ย
ๆเอาค้างค้าง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเร็วๆมันเปลืองเมมเร็วๆ
เปลืองเมมอีกแล้วเดี๋ยวฟิล์มก็เต็มเดี๋ยวฟิล์มเต็มโอ้
สวัสดีครับผม IKG ครับผม เฮ้ยเอาจบไม่ทัน สวัสดีครับผมปอนปันเองนะครับ
มันเป็นธรรมเนียม
เหมือนรออะ
สวัสดีครับผมบอสนิติครับหรือหมอบอสเองนะครับผมไม่ใช่อารีนานะครับผม
สวัสดีครับพวกเองครับผมใครผู้มีเกียรติครับไม่ใช่หมอบอสนะครับผม
ไม่ต้องตบกูไม่ตบกูไม่ตบกู
เฮ้ยไล่ตบเร็ว
โอ้ย
สวัสดีครับโอ้โห ไทเกอร์ เฮ้ยแนะนำก่อนสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่ผม002ไทเกอร์เฟียฟ้านะครับสวัสดีครับ
ปอมปอมปอม
โอ้ย ครับไซมอนยังไม่แนะนำตัวเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอาต่อดิ
เอาไป
เอาไปอยู่ตรงนั้นได้ไง
เนียนเนียนเนียน
ยัง
เนียน
ยัง
เฮ้ยพี่ไซมอนมาต้อง
กลับเข้าที่
เร็วมันเปลืองเมมมันเปลืองเมม
โอ้
โอ้ใช้ฟิล์มอัดจีจะได้ไม่เปลือง
อะไรเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีก
สวัสดีครับไซมอนครับ ไม่มีอะไรมาก
ครับผม
บ่อยแค่นั้นแหละ
สวัสดีเยลโล่
โอเคครับก็สวัสดีครับไม่ต้องทักทายกันมากผมลักกี้ครับผมนะครับเป็นแล้วครับเป็นแล้วไม่มี
ไม่ใช่ว่าแนะนำตัวไปแล้ว
แล้วก็แนะนำต่ออีกรอบไงทุกคนรู้จัก
สองรอบเลยเหรอ
ไปลูเบอีกรอบ
ก็วนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปไหนแล้ว
ก็โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับก็ตอนนี้เรา Survivor นั่นแหละก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชันอะไรนะครับลุงช่วยให้ลุงอธิบายทั้งหมดเลยครับว่าเรามีอะไรบ้างในเซิร์ฟนี้นะครับยกให้ลุงเลยครับ ปรบมือครับทุกคน
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นทุกคนขยับใกล้ๆขยับใกล้
กดกระโดดไม่ได้นั่งกินองุ่น
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
โอเคเซิร์ฟนี้ก็ใช้เวอร์ชัน1.17 ก็จะมี mod พวกอย่างที่เราใช้กันอยู่ก็คือเป็น Voice Chat แล้วก็อีกหลายๆ mod ที่กูทำเองแล้วก็ไม่แจกตามนั้น
โอเคและเอา
จะคิดอะไรกูไม่ได้
แล้วก็ครับผม 1.17 ของเราเนี่ยมีอะไรต่างจากที่อื่นครับลุง
ใช่ครับตามนั้นเลย
ตามนั้น
เรามีเสียงเรือด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้ iconic
ก็ที่จะต่างจากเซิร์ฟอื่นมาก ๆ เลยก็คือมี Lush Cave แล้วก็ Dripstone Cave และไม่เหมือนชาวบ้านด้วยกล้าพูดได้เลย
มี อ๋อใช่ใช่ใช่ลักกี้ลักกี้ลักกี้
ครับผม
ที่สำคัญถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ
สามารถติดตามไปที่ Minecraft TH ครับผมข่าวสารรวดเร็วทันใจข่าวสารคุณภาพติดตามไปที่ Minecraft TH ครับผมครับ
โฆษณาโคตรเร็ว
หรือว่าจะสแกน QR code ที่เราแปะไว้ตรงหน้าจอก็ได้
เอา
โหสุดยอด ต้องเอา QR code ลงแท็กไฟล์แล้ว
หรือเราจะ ก็ได้เช่นกันนะครับ
โอ้โห
ครับ
ขายแม่งทุกทาง
ก็ตอนนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ผมขอประกาศเปิด
ปิดเซิร์ฟครับ
ไปปิดเซิร์ฟตอนนี้
รีบเกิน
ขอประกาศเปิดเริ่ม iSMP ครับผม
ไป speedrun
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้นี่มันทะเลฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้เชี่ยอะไรพี่นุ้ยไป
ไล่วินแล้วรีบจังวะ นี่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 อยาก test อยากโชว์ระบบโชว์ระบบโชว์ระบบทุกคนออกกรุ๊ปครับทุกคนออกกรุ๊ป
ครับโอเคครับโอเคครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ลืม
ได้ครับ ออกยังไงวะ
นี่เดี๋ยวก่อนบอกแล้วว่าเสียงเรา surround นี่ครับ
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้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 
ตอนนี้เริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่
เฟี้ยวฟ้าวจากไหนวะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ช่วยด้วยเฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าว
เฟี้ยวฟ้าว
ทุกคนได้ยินไหมฮัลโหล
โอ๊ยไปไหนไปไกลจังวะมาพูดตรง
ได้ยินเขาวิ่งมาใกล้
นี้ดิ
ไซมอนฮัลโหลไซมอน
หายไปแล้ว
ไซมอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หายไปแล้ว
กู
ไอ้คาตาไปนู่นแล้วคา
ทุกคนเราถ้าจะคุยกับใครเราต้องยืนใกล้กันนะ
คาตาคาตาคาตา
กดปุ่มผิดเลย
ทำไมปิดเสียงพี่ไปแล้วไม่อยู่แล้วคนอื่นเขาเด็ดไปแล้ววิ่งอะไรนะฮะ
ไปด้วยลุงผมไปตามลุง
แล้วไปกระจุกอะไรกันอยู่ตรงนั้น
แป๊บกูดู map อยู่
แล้วทำไมกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย
เขาอยากคุยกันแหละ
พี่กายอยู่ไหนพี่กายพี่กาย
พี่กายหาย
กระจุกอะไร
กาย
โอ้ย
พออยากจะคุยกับคนอื่นมันดันห่างกันก็ไม่ได้โอ้
ได้ยินแล้ว
ทำไมลักกี้ตะโกนมาแต่ไกลแล้วอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไงเวิ้งข้างตัดต้นไม้อยู่
ว่าไง
โอ้โหข้างกูเลยขโมยไป
เดี๋ยวทำไม craft stick ไม่ได้
อ่ะเปิด Data Pack แล้วนะ
ทำไม craft stick ไม่ได้
หรือกูไม่ได้ใส่วะ นี่ไงครับได้ นี่ไง
เอ้า
บอสหลอนแหละ
เอ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ
บอสหลอน
เฮ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะ oak plank อ่ะก
เอ้า
เบิร์ดก็ไม่ขึ้น
เอ้า
เอาแต่มันก็ craft ได้นะ
ครับได้
มันไม่ขึ้น
ได้
ของผมกับพี่บอสไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ขึ้นจริง
ไม่ขึ้นเลย
ทำไมไม่ขึ้นหวี
ก็เนี้ยแหละหมอ รอ10 นาทีรอไม่ได้
เอา
อะไรวะเออไม่ขึ้นจริงด้วยว่ะเออทำไมไม่ขึ้นชิบหายละ
นั่นไงเห็นไหม
ดู
เฮ้ยนี่ไงผมเจอ stick แล้ว
stick มาแล้ว
อันเดียว
ยังไงใช้โอ๊กแทน craft ไม่ได้เหรอเออว่ะทำไมไม่ได้
เออทำไมไม่ได้วะ
แต่ใช้โอ๊กล็อกได้
เออ
เอา
ประกาศด้วยประกาศด้วย ทุกคนใช้ craft ไม่ได้นะ stick อะทุกคน
stick มัน craft ไม่ได้
ชิบหายกูสร้าง bug ไว้เหรอเนี่ย
ตัดไม้จะตัดไม้
เฮ้ยผมไม่ได้ยินอะไรแล้วทุกคน
เอา stick ไม่ได้
พลอยขายไม้เร็ว
เดี๋ยวเราเพิ่งเปิด season ของยังไม่มีเลยหมอ แล้วใครมันเล่นอะไรตรงข้างขวาวะ
เออเสียงมันมาจากข้างเดียว
แล้วแบบเอาหายไปแล้ว
ไม่นะ
เสียงมันไกลมากหมอ
นั่นดิอยู่ไหนกันวะนะ
อยู่ข้างขวา
เขาไปคุยอ๋อนู่นไงตรงนู้น
ใช่
โอ้โห
จะบอกว่าขวาหนูไม่ได้หันให้ทิศทางเดียวกับหมอนี่หว่าลืม
นี่ได้เวลาคุณ
อุ้ยลุงตกใจหมดว่าไง
หมู่บ้านที่ผมเอานะเฮ้ยมีคนจองหมู่บ้านแล้วว่า
ยา
โอ้ยเสียงลุงโอ้โห
ลุงจองฝากบอกลุงเบสด้วยว่า
เฮ้ยลุงลุง
โอ้กูอยู่นี่กูได้ยินแป๊บนึง
ลุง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 ลิลลี่วอลเล่
ฮะ วอลเลย์บอลโอเค
นั่นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้ว
นี่แค่กูไม่ควรเป็นนักพากย์อ่ะลิ้นพันชิบ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนใครตายคนแรกปั่นจิ้งหรีดนะเว้ย
ไม่โควิดก็เงี้ย
นี่ไงนี่ไงตายคนแรกนี่ไง
ใครตายคนแรก
ไปเลย
อะไรเลยล่ะเลยล่ะอะไร
เฮ้ยเลยล่ะไม่ทันไม่ทัน
ไล่ล่าไล่ล่า
เอ้า
ไล่ล่าคนเดียวเลยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
อะไรวะอะไรกันวะ
ก็เมื่อกี้มันตะโกนมามันบอกใครตายคนแรกอ่ะใครปั่นจิ้งหรีดก็เลยวิ่งไล่นุ้ยซะเลย
เด็กน้อยอย่าเสียงดังนี่มันดึกมันเดินแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
จะนอนคนทำงานกลางคืนเข้าใจไหมปะล่ะผมเข้าไปแล้วบอยยังอยู่บนหัวกูนี่หว่า
ตัดไม้อยู่เนี่ย
และโซนนี้ไม่คิดจะพูดอะไรกันหน่อยเหรอครับ
ทำไมอ่ะเหงาอ่ะ
เหงา
เหงาอ่ะ
พี่กายพี่กายอยู่ไหน
โอ้
พี่กาย
เสียงไฟฟ้าโคตรดังเลย
พี่กายอยู่ไหน
ปะ
มีคนแตกหนึ่ง
พูดไกลไปใช่ไหม
คาตามันแตกอ่ะ
นี่ไงพี่กาย
ไหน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 
ใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่กับผมทำไมบล็อกมันทุบเอง
เฮ้ย
ได้เดี๋ยวพี่ทุบหินเอง
ทำไมไม่เห็นน่ะ
คิดเอง
เราจะอยู่กันหมดนี้เลยเหรอ
ใช่เราเป็นมนุษย์ถ้ำไว้ไกลมึงเป็นมนุษย์เรือมานานที่เฮียแล้วนะมึงรู้ปะ USC ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
มันกระจุกอยู่ตรงนี้ประมาณ 5-6 คนนะ
มนุษย์ถ้ำเกิดอะไรขึ้น
แล้วไม่ได้คือขุดตรงนี้ขุดทีคนอื่นไม่ก็ไปเลยไปขุดตรงนี้ที
มันต้องเล่นอย่างเงี้ยขุดอย่างเงี้ย
ต้องเดินมาดูเว้ยตรงนี้มีกันอยู่5 คนน่ะ
ไอ้เหี้ยแก๊งคนหล่อ
แป๊บนึงนะพี่
แก๊งคนหล่อ
หนูยืนกินองุ่นอยู่อะหนูขอหนูเดินไม่ได้อะ
ฟ้ามึงรอโดหินไหนไอ้ฟ้าไอ้เด็กเหี้ย
แล้วประเด็นคือหินไม่เข้าตัวมันตลอดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ไม่ได้ขุดด้วยนะแม่งยืนมองเฉยๆแม่งคนชั่วไอ้ฟ้าคนชั่ว
ยืนนิ่ง
เราจะอยู่กันตรงนี้จริงๆเหรอ
ไม่รู้อ่ะทำไมเรากองกันอยู่5 คนน่ะ
นั่นน่ะดิแล้วคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
เขาแยกย้ายไปหมดแล้ว
จู่ๆก็มีผีไอ้นุ้ยตามมาได้ไงวะ
ฮะ
แต่หลักๆอ่ะอยู่รวมๆกันก็น่าจะดีนะกูเหงา
ขนาดนั้นเลยนะ
อยู่คนเดียวแล้วไม่รู้จะพูด
อะไรใครพูดอะไรไกลๆน่ะอะไรโอ้ยไหนอะไร
ได้ยินแล้ววิ่งมาแล้วได้ยินแล้ว
พี่ปันมาอยู่อีกคนเหรอพี่
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะเนี่ยอยู่กันตรงนี้5 คนอ่ะ
พี่ปัน USC
USC เปล่า
ไม่
พี่ปัน
อารมณ์ไหนกันวะ
ทำอะไรกันวะ
USC USC
USC USC
กองกันอยู่5 คนอ่ะ
คนมาย่อย่อย่อ
เร็วเร็วลบลบ
อะไรมีคนมาพี่ฟุ้ง
ไหนไหนไหนใครมาใครมา
ย่อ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 เดี๋ยว
ลบลบ
ย่อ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 
พี่ผง
จะบอกว่า
ย่ายลุงเวสตามมาฆ่ากูแล้ว
อะไรวะโอ้ยหลอนกันแล้วพวกนี้
จะบอกว่าเมื่อกี้จริงๆผมไปมองไอ้นี่มาไปมองตรงข้าม
ลุงเบส
ลุงเวสผมหลอนผมคาสติ๊กไม่ได้ผมหลอน
อะไรนะคาตาอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวกูแก้ให้ไอ้เทียไม่รู้จักบั๊กบน production
คนมาขโมยไม้
บั๊กคุณภาพ
เดี๋ยวไม่ได้เข้าตัวเลย
อะไรนะพี่ตา
Birch Forest อยู่ตรงข้ามภูเขา
เฮ้ยเห็นไหม
จะเอา birch forest ไปทำอะไรกันนะ
เอาไม้ไงพี่
ก็เอาไม้ไง
ไม่ birch เอาไปสร้างโรงแรมมั้งพี่โถ
เอาก็อาจจะใช่ก็ได้นะ
ก็อาจจะใช่ก็ได้
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ birch เอาไปทำเหมืองมั้งพี่ก็ได้นี่หว่า
เออก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้อยู่ดี
โอ้ยอะไร
แต่มีคนแบบว่าอยากได้อะไรก็ได้นะเว้ยแล้วเอาไปถมทะเลอะ
พูดถึงใคร
มันอยู่แถวนี้ปะวะมันอยู่แถวนี้ปะวะ
อยู่
มันอยู่แถวนี้ปะวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่โซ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 
ครับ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 
ไปหาที่อื่นกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยิน
อะไรอะไร
ใช่ป่ะใช่ป่ะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน
อะไรอะไร
เอ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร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 
เสียง072ไทเกอร์
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมเสียงมันมาไกลๆวะ
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
สาวแพทเมื่อกี้สาวแพท
อ๋อสาวแพทใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้สาวแพท
ไอ้นุ้ยคงไม่ชอบแถวนี้หรอกแถวนี้ไม่มีทะเลมีแต่ภูเขา
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ผมว่าผมจะหาไอ้นี่ว่ะกำลังคิดอยู่ว่าจะสร้างบ้านตรงไหนดี
ทำหมู่บ้านเปล่า ข้าตาครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้สานโปรเจกต์เลยเลย
อันไหน
ฮะ
มีหลายอัน
ที่ว่าจะไปทำหมู่บ้านด้วยกัน
หมู่บ้านนั่นไหนนะเรารู้สึกว่าเรามีหลายโปรเจกต์มากเลย
ได้
เออว่ะ
ไอ้ฟ้าลงเหมืองกูก็ได้ปะ
เมื่อกี้พี่ฟาดไมค์ตัวเองปิวเฉยเลย
ไม่ผมจะลงคนเดียวไม่
กูจะเอาเพชรไป
ไป
แต่ผมเห็นในเนี่ยผมเห็น
ไปหาพื้นที่ใหญ่ๆแล้วก็แบบไปอยู่แยก นี่ไหม
แล้วก็คือต้องหันกลับมาแล้วก็แบบ เอาเอ้ยเสียงพี่พลอยค่อยๆเฟดเอาชิป
ไม่ก็แบบไม่ได้สร้างชิดขนาดนั้นเนี่ยแบบเหมือนแบบ ไปทำบ้านอะที่แบบพื้นที่ติดกันอะแต่แยกกันคนละโซนอะ
ได้
แต่ว่าครั้งที่แล้วเหมือนตั้งใจจะทำแบบนั้นปะแต่บังเอิญ
เฮ้ย
อะไรกันครับพวกคุณ
เอ้า อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อโทษไปเราไปที่อื่นกันไป
อยู่ในเหมืองอยู่ในเหมืองอะอยู่บนหัวอยู่ข้างล่างคุณ
เราจะไปทางนู้นเหรอ
อยากไปทางไหน
ไม่รู้อะแล้วแต่พี่นำเลย
ไปเลย คุณสนเจ็ดสอง
ครับ
ฮะ
ว่าไงครับอยู่ข้างล่าง
เขาอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่เขาอยู่ด้านล่างเหมืองตรงใต้เท้าอ่ะ
อ๋อ
ไปแล้ว
แต่ผมว่าผมแอบปรับเสียงพี่ดังไว้นิดนึงว่ะ
จริงเหรอไม่หรอกมันอาจจะเป็นเพราะพี่พูดเสียงดังด้วย พี่ต้องพูดดังเบา
ๆจริงป่ะจริงป่ะ
ใช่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  เฮ้ยเราต้องเอาไม้ดำไปด้วย
ไม้ดำผมมี sapling เอ spruce 5แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
คือทำได้เลยอ่ะทำปลูกต้นใหญ่ก็ได้
เยี่ยมแต่ไม่เป็นไรเอาอีก โอ้ยชอบจริงเลยลุงทำเสียง ใช่ทำเสียงใบไม้
เสียงมันดีมากเลยนะเสียงใบไม้
มันเป็นเสียงของใบไม้ตัวใหม่
อ๋อ เฮ้ยพี่ตรงนู้นผมว่าภูเขาตรงนู้นก็น่าสนใจ
จะฮะ ชอบภูเขาหิมะเหรอ
ฮะ
ชอบภูเขาหิมะเหรอ
ก็ไม่เชิง แต่ก็ใช่
ไม่นะหายไปแล้ว
เอ้ยผมใจดิน
เมื่อกี้วิ่งไปเอ๊ะเสียงเบาลงหันมาเอาหาย
แจกไม่ผมเจอโคไงขอขุดโคแป๊บ
ถ้าเกิดอยู่ดีๆพี่เดินมาอยู่เดียวพี่เจอสายใยแร่ทำไงวะ
อุ้ย สายใยแร่
เจอไอ้นั่นอะสายใยแร่เหล็ก
สายทาน
เฮ้ย
แร่
จะไปตะโกนมาลองอยู่เดี๋ยวนี้
แปลกนะแปลกเลยนะ
ไม่รู้หรอกว่าเรานินทา
ผมว่าผมไม่นี่ไว้แน่เลยว่ะอาจจะเป็นสัก mod บางตัวที่แบบทำให้ตัวพี่ว้าไปว้ามา
จริงเหรออาจจะเป็นเน็ตไม่เน็ตพี่วิ่ง300นี่หว่า
ไม่ผมอะน่าจะเป็นที่ผม
เน็ตพี่วิ่งตั้ง300เลยนะ
ผมว่าเราลองขึ้นไปดูบนเขาดูก่อนไหมว่าแบบมีอะไรให้
อ่ะ
ผมว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าขึ้นไม่ใช่เหรอ
กระโดดลงไปทำไมแล้วไปไหนอะเราอะ
เฮ้ยผมว่าตรงนี้มันก็ดูเป็นแบบถ้ำเล็กๆนะได้อยู่ แต่ไม่สรุปเดี๋ยวนะเราต้องการที่แบบไหนวะ
ลุงเขาบอกว่ามันมีถ้ำใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวต้องลองค้นด้วยว่า มันจะมีถ้ำแถวนี้หรือเปล่า วิ่งไป อยากล่าไก่
เป็นพวกชอบเขาไงพี่
อือหือคือพี่ก็อยู่ใต้ดินไงก็แยกกันดี
อ่ะ
อะฮะ What
อ่ะพี่ผมส่งไฟให้
เดี๋ยว แล้วพี่จะเห็นเหรอ
เอาพี่ไม่เห็นเหรอ
ใช่พี่จะเห็นเหรอ
อ๋อผมเปิด canvas ใช่มันก็เลยมี Dynamic Light
พี่มี canvas ป่ะวะ พี่มีแต่ไอ้ mod ไอ้นั่นอะไอ้ที่ลุงตั้งเอาไว้ว่าเรืองแสงอะ
อันแน่ ใช่เรืองแสงแหละ แต่ว่าผมเปิด Dynamic ไปด้วยไง
อ๋ออ๋อพี่ไม่มีวะมันมี dynamic ด้วยเหรอวะไหนวะ
มี คุณว่ามีนะ หรือผมจำผิดวะ ต้องมีดิ
หรือพี่ตาบอด
นั่นนี้
ช่างมาเถอะ พี่อาจจะหาไม่เจอเอง
เหมือนจะไม่มีมั้ง
อ้าวหูย
สิ
ทุกคนเปิดหูในดินแป๊บหนึ่งว่าไงวะ
ฮะ
ทำไมวะ
เช้าเลยเหรอทำไมกูยังนอนอยู่เลยวะ
ไม่ยังไม่เช้าหมายถึงว่ามันนอนครบ3 คนแล้วนี่
ทำไมอ่ะพี่ให้เปิด
คุณทำอะไรคุณดูด้วยว่าผมมีอะไร
เราลักกี้ลุงเวสลุงเวสไม่เปิดอะลุงเวสไม่เปิดอ่ะ
GPS แดงเลยนะตอนเนี้ย
ไหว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 ก็แย่แล้ว
ให้พี่ลักกี้กับลุงเบสไม่เปิด
เออรอบอไม่เปิดอ่ะ รอกอก็ไม่เปิดรอบอรอกอไม่เปิดเลยสักคน
ตระกูลรอไม่เปิด
แต่กูรอไม่เปิด
คุณรอ
ตระกูลรอไหน
รอไม่เปิด
แน่
เมื่อกี้มีคน
สูง
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้มีคนตายคนแรกของเซิร์ฟเวอร์
อ่าใช่
มีคนตายคนแรกของเซิร์ฟเวอร์ต้องโดนอะไรเปล่าต้องโดนอะไรเปล่าต้องโดนอะไรเปล่า
ปั่นจิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดอ้าวปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีดปั่นจิ้งหรีด
คือ
กูต้องปั่นยังไงกูต้องปั่นในนี้เลยกูต้องเปิดกล้องปั่นใช่ไหมเนี่ยพี่
ไม่นึกว่าพี่จะแบบให้เล่นแบบอะไรนะ180 วินาทีตุ๊ดอะไรเงี้ย
โอ้โห
โอ้โห
ปั่นจิ้งหรีดปั่น
จิ้งหรีดดีกว่า
อยากให้ปั่นจิ้งหรีดอยาก
เอากี่รอบมากี่รอบเลยมา
เอา10 รอบเอาตามจำนวนคนอ่ะ10กี่คน12 คน12 คน12 รอบ
ใครก็ได้อัดให้หน่อย
คลิปด้วยกายคลิปด้วยกายคลิปด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวให้กายส่งมาก็ได้มั้งคลิปอะ
ไม่พี่อ่านให้ผมหน่อยผมเปิดอยู่ใน Discord
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิด
ไหนไหนเปิดกล้องเหรอ
เฮ้ยนั่นมัน dripstone cave
เฮ้ยเอาวะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล
เมื่อกี้มีคนตายเซิร์ฟเวอร์คนแรกของเซิร์ฟไอ้คนแรกของเซิร์ฟเวอร์ไงลุง
ไหนไหนไหนกายปั่นจิ้งหรีด
หมดลังเทิดปั่นจิ้งหรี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 ด
สองครั้งปั่น12 ครั้งปั่น12 ครั้ง
ปั่น12 ครั้ง ปั่น12 ครั้ง ปั่น12 ครั้ง
เอาเดี๋ยวกลับมาก่อน <laughs> เราคิดว่าออกห้อง
เย็นดูว่าดีสัตว์เอ้ย เห็นหัวมึงแล้วหิวข้าวไว้
เดี๋ยวนับเองเดี๋ยวนับเองเดี๋ยวนับเอง
ไหนวะ
เดี๋ยวนับ
ไหนได้
หนึ่ง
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 สอง
หนึ่ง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  อ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบอ่ะจริงจังแล้วจริงจังแล้ว
จริงจัง
หนึ่ง สอง สอง สอง
สอง
เอาจริง
มีใครอ่าน footage ไหมเนี่ย
ไม่ได้อัดต้องถ่ายต้องทำใหม่นะ
อัดก่อนต้องอัดก่อนเร็วๆมาตั้งค่าเดี๋ยวนี้
อัด
ไอสัตว์กูฝากอัดได้ไหมเนี่ยพี่
อัดไปแล้วอัดไปแล้ว
โอเค
อัดแล้ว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 
งานจริงจังแล้วจริงจังแล้วอันนี้จริงแล้วจริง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 
แน่
แน่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ผมเริ่ม
ไอ้เหี้ยมันอัด
เลย
ใช่
นี่
หิวแล้วเหมือนกัน
นี่ เออมันต้อง
ไอ้เงี้ยแถวนี้มันมีฟาร์มข้าวอะไรปะกูหิวกูไม่ไหวละ
พี่ผมเหลืออาหารสอง
ไม่หมู่บ้านนี้มันไม่มี
มันไม่มีฟาร์มเออมันไม่มีแผงข้าว
ฟาร์มข้าวเหรอพี่
อยู่
ผมจะบอกว่า
มีมัน
ผมมาดึงไปส่วนหนึ่ง
เดี๋ยว
แล้วก็อารีนาดึงไปส่วนหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ใจเย็นนะ
ไซมอน
ก่อนก็ได้
ว่าลุง
มีมันฝรั่งไหมหมู่บ้านเนี่ย
ไม่มีนะไม่เจอเลย
เอา
เจ็ด
คือหมู่บ้านนี้ไม่มีฟาร์มอ่ะ
เก้า
ไม่ในกล่องอ่ะมัน
เก้าแล้วอะไรนะลุง
ในกล่องผมเจอแต่ขนมปัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะอะไรวะ
13
ไอ้เหี้ยไก่ตายไอ้สัตว์
สลบ
ไอ้กายตูนโผ
เฮ้ยมีพึ่งด้วย
เซนเซอร์ลง YouTube
ไอ้เหี้ยไปละไอ้ไก่ตายห่าไปแล้ว
กลับกลับกลับ
กลับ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 
เข้าเกมเข้าเกม
กลับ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 
คือผมอ่ะอุตส่าห์แบบสละชีพเพื่อหาเหล็กให้ทุกคนโอ้โหชิบหาย
เหล็กแบบผิดกฎหมายดีไหมเหล็กผิดกฎหมาย
เดี๋ยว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 
เอาล่ะเดี๋ยวเราเผานี้เสร็จเราก็ไปเลย
เผาอะไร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 อาหารอาหารอาหารไม่เอาไปละมีพึ่งด้วยดูดิ
โอ้ย
พึ่งหลงรังด้วยนะ
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะมอดไอ้นี่ของแม่แน่เลยตัวหนึ่ง
ทำไม
เดี๋ยวจบ part นี้ค่อยออก คือเราไปไหนดีวะพี่
มันอาจจะเป็นเพราะว่า mod ไอ้นี่ป่ะไอ้ที่คาตะไอ้ที่มันไม่ล็อกกล้องอ่ะป่ะปะวะ
ไม่น่าจะเป็นเพราะไอ้เลซี่อีกตัวหนึ่งมันปรับแก้ในนี้เลยได้ป่าวะ
ก็อาจจะได้นะโอ้ยเสียงคาตะอยู่ด้านหลังด้วยนะ
ใช่มันเซอรัง
ว่าไง
ใช่จริงด้วยเดี๋ยวต้องแก้แต่เดี๋ยวค่อยเราจะ <laughs> นึกถึงออเดอร์มอสเลย
<laughs> นี่กำลังคิดอยู่เดี๋ยวว่าจะจับพึ่งยังไงดีนึกไปนึกมาโอ้ไม่ต้องไม่เป็นไรก็ได้มั้ง
เดี๋ยวค่อยก็ได้มั้ง
เฮ้ยอะไร
เอาวะพี่เอาเลย
ว้าว
ถือทอสใต้น้ำ
เราจะตาย
ไม่อะมันไม่ cast แสง
มันไม่มีทางลงว่ะ มันแค่ลึกเฉยๆใช่
ลึกเฉยๆกับมีเถาวัลย์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เหมือนจะมีแป๊บนึง
ฮึบ
ไม่อะใช่ลึกเฉย
โอเค
ๆแย่จัง
เราต้องเอาไอ้ตรงไอ้อันนั้นมาด้วยปะเอาไว้ทำหินย้อย
ได้นะ แล้วทำไมเราไม่ขุดอันบนนะพี่
อะมีด้านบนด้วยเหรอ
เนี่ย
โอ้แย่จัง อ้าว โอ้โห ฉลาดแท้คาตะพี่จะขุดอันบน บนแบบบนหัวคาตะเลยอะไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
นี่ไงขุดไปด้วย
สักพักขุดแล้วปังเข้าหัวตัวแตกเอือเข้าฝัน
สรุปคือเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านด้วยกัน
นั่นน่ะสิ
ใช่
ก็เคยแบบเคยร่างโปรเจกต์เอาไว้ไง แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักที เฮ้ยแต่
เราจะได้ทำ
ตรงนี้มีนี่
เลยบีน
ใช่เร
คือผมกำลังคิดอยู่นะว่าเดี๋ยว part นี้ผมจะตัดเฉพาะไฮไลท์อะเฮ้ยขุดดิ
ทองแดง เจ้าอะ
อุ้ย
อ้าว อย่าลืมนะว่าเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะอ่ะ
คือเหลือหัวใจเดียว เหลือหัวใจเดียวอะพี่คือแบบแล้วประเด็นคือเมื่อกี้ตกเกือบโดน dripstone เว้ย
เฮ้ย กินเนื้อเข้าไป กินเนื้อเข้าไป
กินแล้วกินแล้ว เฮ้ยนี่มัน
อู้เยอะนะเนี่ย
Among Us
อ้าวเราอ๋อมันกลับมาว่ะเมื่อกี้
ใช่ป่ะมันยังเป็น Among Us นะ
ใช่อ่ะไม่หยิบเหรอ
Among Us ฮะ
กำลังมองอมองอุดนอนอยู่ เฮ้ย ตรงนี้ไม่เถาวัน
ใช่แต่เราไม่มีเนี่ยเราไม่มีกรรไกร
ใช่
ตึงตึง
ตึงอ่ะวางไปแล้ว
นั่นแหละคือ
ทำไมรู้สึกมันวางแล้วมันง่ายกว่าขุด
เออผมว่าไหนๆก็แล้วเรา
เฮ้ยตรงนี้ดูสวยนะ ใช่ไป ตัด
ตัดดอกไม้ไปสักหน่อย
อ่ะนึกว่าตัดคลิป
อ่ะตัดคลิปก่อนก็ได้
เอาไม่ใช่เหรออ๋อตัดใช่เพราะวันนี้เราเพิ่งเปิดซิสเตอร์เราดู part ถัดไปใช่แล้ว
ใช่เราดู part ถัดไป part นี้ยาวแล้วไม่ตัดด้วยขี้เกียจ
เธอลงเงี้ยแหละสดๆ bye
ลงแม่งทางเนี้ย bye bye ปิดคลิปก่อน
bye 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 bye
โอเคผมปิดของผมละ
ใช่พี่ยังไม่ได้ตัดเลย เย้ bye พี่บอยเบ้
ตืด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 